สวัสดีค่ะท่าน เอฟ ซี ทุกท่าน ขณะนี้ฝนก็ลงชุ่มฉ่ำแล้วนะคะ ฝนตกหนักมากเลยนะคะ ค่ะ หน้าบ้านแม่ตอนนี้เริ่มเป็นทะเลแล้วค่ะ ค่ะ แม่ก็คอยดูนะคะ คอยลุ้นว่าน้ำจาก เอ่อ ด้านล่างนี่นะคะ จะขึ้นมาถึงฟุตบาทแล้วนะคะ แล้วก็จะขึ้นมาบนบ้านไหม แต่ก็ไม่เคยท่วมขึ้นมาถึงบนบ้านนะคะ ค่ะ แต่แม่ก็อดเป็นห่วงไม่ได้ค่ะ นี่นะคะ ก็ตกหนักเลย อ้วนครับ อ้วนนอนมองฝนนะ อ้วนนั่งลุ้นกับแม่ด้วยเหรอลูกเหรอ วันใหม่ครับ เด็กๆเขาก็มันนอนดูฝนกันนะคะ ค่ะ ดีหน่อยที่วันนี้แม่หยุดงานนะคะ ก็ได้อยู่เป็นเพื่อนลูกๆนะคะ ฝนตกหนักเลย เด็กๆก็เวลาฝนตกเด็กๆเขาก็นั่งมองนอนมองฝนกันแบบนี้นะคะ อ้วนเอ้ยอ้วน ใครเนี่ยเด็กดำๆทองแท้ ค่ะ ทองแท้ก็ขึ้นไปนอนมองดูนะคะ แต่ว่าพารวยเนี่ยหนีไปซุกใต้เตียงแล้วนะคะ พารวยเขาไม่ชอบฝนนะคะ วันใหม่ครับ เออ เดี๋ยวมันก็ตกแล้วลูก ฝนเดี๋ยวมันก็ตกแล้วครับ แม่อยู่เป็นเพื่อนไม่ต้องกลัวนะ อืม อืม ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดแม่นะคะ <coughs> ก็ดีหน่อยแม่ก็ได้พักผ่อนน่ะนะคะ แม่ก็ลุยฝนทำงานมาหลายวันแล้วนะคะ ค่ะ ก็ช่วงใกล้ๆปลายเดือนก็เป็นแบบนี้ค่ะ แม่ก็ทำไปกินไปกันอย่างเงี้ยนะคะ ได้รายวัน ค่ะ ตอนนี้ก็อาหารเปียกอาหารเม็ดของเด็กๆนะคะ ก็เริ่มจะหมดแล้วอะค่ะ แม่ก็ทำไปซื้อไปให้ลูกกินไปนะคะ ช่วงปลายเดือนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วทีนี้ว่าแม่ก็อยากจะขอความเมตตานะคะ จากท่านผู้ใหญ่ใจดี ท่านผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ ท่านใดนะคะ ก็อยากจะเมตตาเด็กๆ ส่งอาหารให้เด็กๆค่ะ ก็แม่ก็อยากจะขอความเมตตาจริงๆเลยค่ะ แม่และเด็กๆก็ขอกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ค่ะ ขอความเมตตาให้เด็กๆด้วยนะคะ อ้วน อ้วนเอ้ย อ้วนกินน้ำนะคะ อ้วนกินน้ำโอ้ พารวยออกมาแล้ว พารวยออกมาแล้วนะลูกเนาะ พารวยออกมาแล้วนะคะ เพราะว่าพอฝนเริ่มซาเนี่ย พารวยเขาออกมาแล้วค่ะ ออกมาชูตัวแล้วครับ สามหนุ่มสามมุมเลยตรงนี้นะ ทองแท้อยู่ตรงกลางเลยครับ ขอให้ท่าน เอฟ ซี ทุกท่านมีวันที่ดีครับ ค่ะ เมตตาเด็กๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ